เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษที่เคารพทุกท่าน กระผมนายสุทธิลักษณ์หยิบยก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน ผู้ขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ บริบทโดยรวม โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน เปิดทำการเรียนการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักเรียนโรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชันทุกคนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นผู้มีคุณธรรม มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพตามวัยได้ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องร่วมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา 2565 กระผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชาดนตรี ในวันนี้กระผมขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนสอนรายวิชาดนตรี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เรื่ององค์ประกอบของดนตรี ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ที่กระผมได้นำเสนอเป็นคลิปวิดีโอการสอนเพื่อขอรับการประเมินครับ จากสภาพปัญหาการจัดการเรียนสอน รายวิชาดนตรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 <coughs> ซึ่งโดยภาพรวมในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นี้ ด้วยข้อจำกัดของผู้สอน การจัดกระบวนการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ที่ผู้สอนมุ่งเน้นเป้าหมายในการเรียนการสอน และผลการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม ตรงตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่ตั้งหวังไว้ ด้วยรายวิชาดนตรีเป็นรายวิชาที่มุ่งเน้นกระบวนการที่ปฏิบัติ การสอนทฤษฎีเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความเข้าใจในสุนทรียภาพทางดนตรี และกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และมีกระบวนการ Active Learning สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิม ประสบการณ์เดิม เพื่อนำไปสู่ความรู้ใหม่ และการสร้างองค์ความรู้ที่หลากหลาย ในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความพร้อมในการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 ที่มุ่งเน้นทักษะกระบวนการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะชีวิตและการทำงาน และทักษะด้านสารสนเทศและเทคโนโลยี กระผมมุ่งเน้นกระบวนการ Active Learning ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการเสนอแผนการจัดการเรียนรู้ในการประกอบการพิจารณาขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษของกระผม กระผมเลือกใช้กระบวนการ PLC เพื่อศึกษาปัญหาการจัดการเรียนรู้ และได้ริเริ่มเลือกเทคนิคการระดมสมองในการพัฒนาผู้เรียน เทคนิคการสอนแบบระดมพลังสมอง brainstorming การระดมสมองคือวิธีการสอนที่ใช้อภิปรายโดยทันที ไม่มีใครกระตุ้นกลุ่มผู้เรียนเพื่อหาคำตอบ หรือหาทางเลือกสำหรับปัญหาที่กำหนดอย่างรวดเร็วในระยะเวลาสั้นๆ โดยในขณะนั้นจะไม่มีการตัดสินว่าคำตอบหรือทางเลือกใดดีหรือไม่อย่างไร ลักษณะสำคัญ ผู้เรียนแบ่งเป็นกลุ่มเล็กๆ ช่วยกันคิดหาคำตอบ หรือทางเลือกสำหรับปัญหาที่กำหนดให้มากที่สุด และเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วช่วยกันพิจารณาทางเลือกที่ดีที่สุดซึ่งอาจมีมากกว่าหนึ่งทาง ขั้นตอนในการระดมพลังสมอง 1. กำหนดปัญหา เลือกกิจกรรม 2. แบ่งกลุ่มผู้เรียนเพื่อช่วยในการอภิปรายและบันทึกผล 3. สมาชิกทุกคนในกลุ่มช่วยกันคิดหาคำตอบ หรือทางเลือกสำหรับปัญหาที่กำหนดให้มากที่สุด ภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยปัญหาของแต่ละกลุ่มอาจเป็นปัญหาเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ 4. ทางเลือกคัดเลือกทางเลือกที่น่าจะเป็นไปได้ หรือเหมาะสมที่สุด 5. แต่ละกลุ่มนำเสนอผลงานของตนเอง 6. ร่วมกันอภิปรายและสรุปผล การสอนแบบระดมพลังสมอง ซึ่งเป็นเทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การสอนที่ครูใช้กิจกรรมในการกระตุ้นการเรียนรู้ กระตุ้นกระบวนการคิดของผู้เรียน ครูเป็นเพียงผู้ให้คำแนะนำผู้เรียนเป็นผู้มีบทบาทในการเรียนรู้ มีส่วนร่วมโดยการใช้กิจกรรมระดมสมอง เน้นกระบวนการทำงานกลุ่ม การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น สร้างทักษะชีวิต ผู้เรียนลงมือปฏิบัติผ่านกิจกรรมด้วยตนเอง เชื่อมโยงความรู้เดิมไปสู่ความรู้ใหม่ ผู้เรียนได้มี ทักษะการพัฒนาในด้านต่างๆ ทั้งนี้ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning คือ ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอน ที่ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ มีสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ รวมทั้งการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่คงทน ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลาย การมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการเรียนรู้ เกิดความกระตือรือร้นที่จะใฝ่รู้ สามารถใช้องค์ความรู้ผลิตผลงานหรือสร้างสรรค์ หรือสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และสอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 ได้ กระผมมีความเชื่อเป็นอย่างมากว่านักเรียนจะเรียนรู้และมีสุนทรียภาพทางดนตรี เป็นการขัดเกลาจิตใจ สร้างภาวะทางอารมณ์ที่เหมาะสม ถ้านักเรียนได้เรียนด้วยความสนุกสนานควบคู่กันไปกับการร้องเพลง การฟังเพลง และการใช้บทเพลงในการบำบัดและพัฒนาสมอง จะช่วยพัฒนาด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญาของนักเรียนได้ และนี่ก็คือแรงบันดาลใจในการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาในการประกอบการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษของกระผม กระผมนายสุทธิลักษณ์ หยิบยก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนชลประทานนาตลิ่งชัน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้สละเวลาในการรับชมคลิปวิดีโอ เพื่อใช้ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะในครั้งนี้ ขอขอบคุณมากครับ